โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition 0.11.0 อัปเดตนะครับ โอ้โห กว่าจะอัพกันได้นะฮะ แต่ละเวอร์ชันนี้ นะครับ แทบลากเลือดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันตัวเต็มกันแล้วนะฮะ หลังจากที่เป็นเวอร์ชันทดลองมาถึง 14 บิวนะครับผม ก็โอเค วันนี้จะมารีวิวอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กับอัปเดตของผมนะฮะ ก็คลิปอาจจะมาช้าก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ผมรออะไรบางอย่างนะฮะ โอเคครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนเลยนะฮะ สิ่งที่อัปเดตเข้ามา ก็จะมี Sound Volume นะครับที่ เมื่อก่อนนี่มันเคยอยู่ที่เป็นแบบ Sound Volume แยกออกไปนะครับ ตอนนี้มันก็เข้ามารวมกับ Option Game นะครับทำให้เราไม่ต้องไปแยกมันนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าที่อื่นนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ option ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาเป็น option ที่เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือ option skin นั่นเองนะฮะ จะมี skin เพิ่มเข้ามาให้เราได้เปลี่ยนได้ใช้กันนะฮะ ก็ทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนใน Blocklauncher ให้ยุ่งยากนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ในตัวเกม แล้วก็คนอื่นสามารถเห็นได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่า ทำให้เราแบบเท่นะฮะ เท่ไม่เหมือนใคร skin ที่เราวาดเองนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็ไปเลือก skin ที่เราวาดนะครับ เห็นไหมฮะ skin สงกรานต์โอเคนะครับ แล้วก็จะมี skin pack นะครับที่เพิ่มเข้ามาเป็น skin ที่เป็น skin ที่เป็นหมวดหมู่นะครับ จะมี skin City Folk แล้วก็ Town Folk นะครับ ก็ จะมีฟรีให้ 5 ตัวนะครับผมฟรีให้ 5 ตัว แล้วก็นอกนั้นจะเป็น skin ที่ให้เราซื้อนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ที่เท่ๆแบบ เท่ๆนะครับ อย่างเช่น skin King นะครับพระราชาก็ราคา 32 บาททุกอันนะครับ ผมก็ ถือว่าเท่ดีนะสำหรับ skin pack นะครับ ก็แต่ผมไม่ใช้ ผมใช้ skin ตัวเองดีกว่านะครับผม control นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะฮะ กราฟิกครับก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ View Warping นะฮะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูในตัวเกมนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ อีกอันนึงครับที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็คือเป็นภาษานั่นเองนะครับ เป็นภาษาที่ มีหลายๆภาษาให้เราเลือกใช้นะครับ จะเป็นภาษาพวกภาษาใหญ่ๆที่ใช้ใน ระดับโลกนะครับ อย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาแคนาดา ภาษารัสเซีย ภาษาบราซิล อะไรประมาณนั้น ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ที่เป็นภาษาที่เขาใช้กันส่วนใหญ่นะครับ ส่วน ภาษาไทยนี่มันมีแค่ในประเทศไทย มันก็เลยยังไม่มีนะ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไป มันก็คงมีนะครับผม น่าจะมี ก็โอเค โอเคครับ ไปดูในตัวเกมนะฮะ จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ฮะ เซิร์ฟเวอร์นี่จะเปลี่ยนไปนะครับผมมีขึ้นบอกด้วยว่าออนไลน์นะครับ จะเป็นจุดสีเขียวๆเหมือน Facebook นะครับ ถ้าออฟไลน์ก็จะเป็นจุดสีเทาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันบอกด้วยว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็มีจำนวนบอกด้วยว่ารองรับได้กี่คนอย่างเช่น Lifeboat Skywar นะครับ จะรองรับ 70 คนนะครับ ตอนนี้มี 68 อีก 2 คนเต็มนะครับเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat รองรับ 18,480 คน ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ 8,000 คนนะครับผมก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าเซิร์ฟมันเต็มหรือเปล่า เซิร์ฟเข้าได้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะครับ Skywar โอเคครับ เราเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ LBSG นะฮะ เข้ามานี่รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยครับ หน้าตาเดี๋ยวเอ้ยปุ่มมันทำไมเล็กจังเลยวะ อ๋อ นะครับ คือแบบเวอร์ชัน 0.10.5 กับเวอร์ชัน 0.11 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับปุ่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ คือเนี่ยปรับพอดีแล้ว แต่ว่าพอเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ มันไม่พอดีครับ มันเล็กเกินไปนะสำหรับปุ่มบังคับเราก็ต้องเพิ่มขนาดขึ้นให้มันพอดีมือเราก็ประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะพอนะครับผม หน้าตาเซิร์ฟเวอร์นะครับได้เปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนจะมี skin เป็นของตัวเองนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยจะมี skin สงกรานต์นะครับ รู้สึก skin มันตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ มันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมทุกคนจะมี skin เป็นของตัวเองนะครับทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat SG นะครับ จากที่เมื่อก่อนนี่มันมีแค่ Survival Game นะครับ ตอนนี้ครับมันมี Spleef นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ มี The Wall กำแพงนะครับ แล้วก็ The Survival Game นะครับ ที่เป็นอันเดิมนะฮะ แล้วก็มี Sky War นะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ มันเอา 4 มินิเกมมารวมกันในเซิร์ฟเดียวนะฮะ ถือว่าโคตรแจ่มเลยนะครับ เวอร์ชันใหม่อัปเดต แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นเอฟเฟกนะครับ ก็คือจะมีเอฟเฟกในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟก potion นะฮะ อย่างเช่น Speed Strength Invisible อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็จะมี option หนึ่งนะครับ เป็น option ที่เรียกว่าปิดแชทนะฮะ ก็คือ hide นะครับ ปิดแชทนะทำให้เราไม่ต้องเห็นแชทนะครับผม ก็เวลาที่แบบบางทีเล่นเกมอยู่แบบแล้วมีคนฟัดข้อความนะฮะทำให้บังทัศนวิสัยในการมองอาจจะทำให้เราแพ้เกมได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็น option ใหม่ที่ดีมากๆนะฮะ ก็เซิร์ฟนี้นะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เปิดแล้วนะฮะ แต่ว่า ถ้าใครเล่นในตัวเกมนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi ในการเข้าเล่นนะฮะถ้าใช้ 3G ต้องใช้ Blocklauncher นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่า ถ้ามันมาเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ Blocklauncher นะฮะถ้าใช้ก็คือจะใช้ลง mod แล้วก็ อะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่อง Texture Pack นะครับ มันก็ได้มีอัปเดตแบบว่าสามารถใช้ Texture Pack แบบเป็นตัวเกมได้ด้วยนะครับ ผมก็ไว้มีเดี๋ยวจะมาให้แล้วกันเนาะโอเคครับ เรื่องเซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้นะฮะปิดเปิดแชทก็จะเห็นแชททุกคนนะครับ เดี๋ยวทักทายกันสักหน่อยนะครับผมทักทาย Hi ขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้ล็อกอินโอเคไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับ เราไปดูในตัวเกมกันบ้างดีกว่าตัวเกมออฟไลน์นะครับออนไลน์ก็ถือว่าอัปเดตไปเยอะนะครับเราไปดูในออฟไลน์กันบ้างว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคครับ เรื่อง game mode ต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือเป็น option การเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะลืมบอกไปนะฮะสำหรับใครที่จะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ก็มาเพิ่มในนี้นะฮะใส่ชื่อใส่ IP ใส่พอร์ตแล้วก็ add server แล้วก็เข้าเล่นนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ เราจะมาสร้างโลกนะครับ เพื่อเข้าไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ 0.11.0 Alpha Alpha นะครับ ตัวเต็ม โอเคนะครับ Advanced World Type ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ game mode ก็มีแค่ Survival กับ Creative นะครับ เรื่อง game mode Hardcore ก็ยังคงไม่มีนะฮะที่ผมอยากให้มันมีมากอะ game mode Hardcore นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ สร้างโลกครับ เรื่องการสร้างโลกก็ยังคงก็แล้วแต่เครื่องครับ เครื่องใครช้าก็จะสร้างช้านะฮะโอเคนะครับ ก็ในตัว beta นะฮะจะมีบั๊กอย่างหนึ่งก็คือบั๊กการ generate โลกที่ช้ามากนะครับ มันก็ได้อัปเดตนะฮะตัวเต็มนี่คือก็ถือว่า generate โลกได้เร็วขึ้นนะฮะถือว่าเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับที่ผมสร้าง game mode Survival นะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ มี option ใหม่นะครับ ก็คือเป็น option การเปลี่ยนโหมดในตัวเกมนะครับ ให้เรา สามารถเปลี่ยนโหมดในตัวเกมได้โดยที่เราไม่ต้องไป ลง mod เปลี่ยนโหมด หรือไป ลงแอปที่ใช้ในการเปลี่ยนโหมดนะฮะเปลี่ยนได้ในตัวเกมนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โกงง่ายขึ้นนะครับให้เรากดไปที่ นี่ครับที่เป็นรูปเหมือนดินสออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีให้เราเปลี่ยนโหมดนะครับ Creative Survival นะครับ แล้วก็ ให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นกลางวันอย่างเดียวนะครับ always day นะฮะ แล้วก็มี seed บอกด้วยนะครับผม โอเค นะฮะ แล้วก็เราก็กลับนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ map ที่เราสร้างเมื่อกี้ นะครับจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปนะจากที่เป็น Survival กลายเป็น Creative นะครับผม โอเคครับเปลี่ยนโหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนโคตรง่ายเลยนะฮะเรื่อง การ generate โลกนะครับ ผมก็ รู้สึกว่ามัน generate ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวปรับ ปรับสุดแล้วนะครับ ก็ ปรับสุดแล้วก็ได้แค่นี้นะฮะ ก็ได้แค่นี้ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร นะครับสำหรับเรื่อง biome ใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่เจอนะครับ อาจจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้บอกกันด้วยแล้วกันนะฮะเรื่อง biome นะครับ โอเคครับ ไปดูในส่วนของเรื่องบล็อกใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังมีแค่บล็อกเดิมๆบล็อกหน้าเดิมๆนะครับสำหรับบล็อกเพิ่มเติมนะฮะบล็อกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี1บล็อกนะครับ ก็คือบล็อก of redstone นะครับ ก็ใช้ redstone ในการ craft เหมือนกับบล็อกอื่นๆนะครับ ก็ทำให้ redstone เราดูมีค่ามากยิ่งขึ้นนะฮะหลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นบล็อกมันจะเป็นแค่ redstone โง่ๆนะครับทำอะไรไม่ได้นอกจากเข็มทิศแล้วก็นาฬิกา นะครับ ตอนนี้มันก็สามารถเอามาทำบล็อกได้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีอัปเดตหนึ่งนะฮะที่ลืมบอกไปก็คืออัปเดตการวางบล็อกทุบบล็อกที่ไกลขึ้นนะฮะในโหมด Creative นะครับ ก็คือเนี่ยสามารถทุบบล็อกวางบล็อกได้ไกลขึ้นนะเนี่ยคือแบบผมลอยอยู่สูงขนาดเนี้ยมันยังสามารถวางบล็อกได้แล้วก็ทุบบล็อกได้นะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยระยะการวางบล็อกก็คือ 5 บล็อกนะครับ ระยะการวางการทุบนะครับ แต่ตอนนี้คือแบบไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดิ ลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9นะครับ9บล็อกนะสำหรับระยะการวางบล็อก9หรือ10 9เหรอทำไมไม่10วะไม่ให้มัน10ไปเลยอะนะทำไมต้อง9ด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าแจ่มนะฮะเวลาจะสร้างอะไรต่างๆเราไม่ต้องไปเข้าใกล้จนเกินไปนะฮะก็ถือว่าทำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้น โอเคครับนะฮะบล็อกต่างๆก็เพิ่มมาเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับม็อบใหม่เนี่ยเดี๋ยวเอาไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับมีด้วยกัน2อย่าง3อย่างนะก็คือนมนะครับถังนมที่มันเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคครับมีเรือนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับที่หลายๆคนเขาถามถึงกันในเวอร์ชันก่อนๆนะเมื่อไหร่เรือจะมาเมื่อไหร่เรือจะมานะครับมากันสักทีนะครับสำหรับเรือเล็กควรออกจากฝั่งไปแตะขอบฟ้านะครับผมก็ จะมีเรือที่สามารถขี่ได้นะครับผมให้เรา ตั้งหน้าให้ตรงแล้วก็กดที่ปุ่ม2ปุ่มทางด้านข้างนะครับผมซ้ายขวาให้กดพร้อมกันครับ มันจะเป็นการพายเรือแบบ พายเรือแบบตรงๆนะครับเดี๋ยว วิธีเลี้ยวนะครับ ให้เราพายตรงๆใช่ไหมครับให้ปล่อยข้างไหนก็คือมันจะเลี้ยวข้างนั้นนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ เดี๋ยวพายตรงๆก่อนพายตรงๆตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม ตรงๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันตรงไหมเนี่ย ตรงๆอย่างนี้ ให้กดพร้อมกันอย่างนี้ ถ้าเราอยากเลี้ยวซ้ายครับ ให้เราปล่อยมือข้างซ้าย อยากเลี้ยวขวาครับ ปล่อยมือข้างขวาครับพอเราไปตรงครับ กดสองข้างพร้อมกันครับเอาอยากเลี้ยวซ้าย หลบครับ หลบเลี้ยว หลบแบบดิจิตอลนะพายตรงครับ กดพร้อมกันอะไรประมาณนั้น ก็เป็นวิธีการพายเรือนะก็ไม่รู้จะสอนทำไมนะก็คงรู้กันทุกคนนะครับ โอเคครับ แล้วก็มีไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็คือ เบ็ดตกปลานะครับผมทำให้เราสามารถ ก็คือมันมีปลาเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ มันมีปลาเข้ามา มันก็ต้องมีเบ็ดตกปลานะครับ ผมก็สามารถตกได้นะครับไม่ใช่ตกได้แค่ปลาด้วยนะครับ สามารถตกได้ ตกชุดเกราะได้ด้วย แล้วก็ตก <laughs> เบ็ดตกปลาได้ด้วยนะครับ คือแบบมันจะมีโอกาสที่ตกได้ชุดเกราะหนัง แล้วก็ตกได้เบ็ดตกปลา ตกเบ็ดตก ตกปลาได้เบ็ดนะครับถือว่าแจ่ม โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดพัดลมแล้วกัน โอ้โห ถึงกับร้อนเลยทีเดียว เอาทำไมไม่ พัดลมทำไมไม่หมุน What the fuck โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอามันแบบอย่างนี้แหละนะฮะ ร้อนๆอย่างนี้แหละนะฮะ โอเค นะฮะ ก็มีปลาเพิ่มเข้ามานะครับจำนวน 1 2 3 4 นะครับผม มี 4 ตัว ก็คือเป็นปลาธรรมดา แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ปลาการ์ตูน clownfish แล้วก็ปลาปลากระเป้านะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นปลาย่างนะครับ cooked fish นะฮะ ก็เป็นปลาที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ สามารถตกได้นะสำหรับวิธีการตกปลานะฮะ ก็คือให้เราตกปลากันไปใช่ไหมฮะตกปลากันไป แล้วก็ให้เรารอ ฟองอากาศนะครับ ที่มันจะเข้ามากินเบ็ดนะครับ ให้เรารอฟองอากาศที่มันเข้ามากินเบ็ดตรงนี้นะครับ พอมันเข้ามากินเบ็ดนะฮะ มันจะเบ็ดเราจะกระตุกนะครับ แล้วก็มีเสียงน้ำให้เรารีบชักเบ็ดขึ้นมาทันทีนะครับ มันก็จะได้ปลานั่นเองนะครับ ก็ต้องใช้ฝีมือในการตกนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ใช้เวลาเป็นนาทีนะครับ หลายวิเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของเรื่อง monster ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ monster ครับ มีกี่ตัวเอ่ย Cave Spider Magma Cube Squid แล้วก็ ค้างคาวสไปเดอร์แมนเอ้ย แบทแมนนะฮะก็แบทแมนนะครับค้างคาวก็ได้เพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะอาศัยอยู่ตามเหมืองนะครับก็สามารถหาได้นะครับ ก็ ทำให้เราสามารถหาเหมืองได้ง่ายขึ้นเวลาเราขุดมั่วๆนะครับ เวลาเราขุดมั่วๆเงี้ย เราอาจจะได้ยินเสียงค้างคาวแล้วเราขุดข้างๆ เราอาจจะเจอเหมืองนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ช่วยให้น่ารำคาญนะครับผม <laughs> เวลาขุดเหมืองเนี่ยมันชอบมากวนมากเลยไอ้ค้างคาวบ้าพวกเนี้ยนะครับผมมันก็ นะถือว่าทำให้เกมมันมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะฮะมีค้างคาวมีแบทแมนเพิ่มเข้ามานะครับผม ตัวต่อไปนะครับ squid นะฮะก็คือ ปลาหมึกนั่นเองนะครับ ก็จะมีหลายขนาดด้วยกันขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งก็ที่จริงมันอยู่ในน้ำแต่เราเอามาเสกบนบกนะครับทรมานมันเล่นนะฮะมาตายไปซะตายตาย เอาไม่ตายนะครับพังงาบพังงาบนะดูหน้าตามันครับ ดูหน้ามันดูหน้ามัน แบตร้อนครับจังหวะนี้โอ้โหใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เมื่อตายนะครับ มันจะ drop ink sac นะครับหมึกดำนะฮะก็สามารถเอาไปใช้ในการ ย้อมสีขนแกะ แล้วก็เอาไปย้อมสีปลอกคอหมาได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นอัปเดต ใหม่นะครับ มันสามารถย้อมสีปลอกคอหมาได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะย้อมให้ดูนะครับ โอเคแล้วเราก็ต้องใช้กระดูกอยู่ไหนกระดูก tame แล้วก็ใช้สีครับ ซึ่งสีก็ อยากสามารถใช้ได้ทุกสีนะครับ แม่หมาปลอกคอสีม่วงนะครับ สีเก แล้วก็ สีชมพูเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับทำให้สามารถแยกได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่า อันนี้หมาใคร อันนี้หมาใครนะครับ หมากู อันนี้หมามึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปเปิดพัดลมแป๊บนึง โอ้โห มันร้อนมากนะฮะ ถ้าเปิดพัดลมก็กลัวเสียงมันจะเข้า แต่ก็ เครื่องมันร้อนมากนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วย โอเค มาดูอันต่อไปนะครับ มีตัวอะไรอีก cave spider นะครับ แมงมุมถ้ำก็จะเป็น แมงมุมพิษนะครับ ที่มันจะมีพิษด้วยนะครับ ถ้าเราโดนมันตีในโหมด Survival เนี่ยมันจะติดพิษนะครับ ประมาณลดประมาณ 5 ดวงถ้าจะไม่ผิดนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับ Magma Cubes นะครับ เป็น Magma Slime โอ้โหมันยังไม่หายร้อนอีกเหรอเนี่ยนะฮะ โอเค ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันหายร้อนนะครับ มี Magma Slime เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง Magma Slime เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวที่ยังไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มมาแต่มันยังทำอะไรไม่ได้นะครับ มันจะ drop ไอ้นี่ด้วยนะครับ มัน Magma Cream นะครับ Magma Cream ก็จะเป็นส่วนผสมของยานะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มียานะครับผม มันยังไม่มียา โอ้โห ตายยากด้วย เด้ง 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 เอาไม่ drop ด้วย มันต้องเป็นตัวขนาดนี้นะ มันถึงจะ drop นะ เนี่ย ตัวขนาด เนี่ย ถ้าตัวใหญ่มันจะไม่ drop ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เอาไปไหนละ เดี๋ยวเสกใหม่นะ โอเค ตาย เอาไม่ drop กำ แป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องฆ่าหลายๆตัว ต้องฆ่าหลายๆตัว งั้นก็เอาดาบมาเลย เอาดาบมาจะได้ฆ่าให้ตายง่ายๆนะครับ ตายไหม ตายสักทีดิ ตายสักทีดิ ตายสักที นี่ครับ magma cream นะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็มันจะเป็นส่วนผสมของยากันไฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มันยังไม่มียาให้ผสมนะครับ ก็คือมันเพิ่มมาเพื่อรอการอัปเดตอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะว่าเวอร์ชันหน้าเนี่ยมันอาจจะมี Nether นะครับผมให้เราได้ไปล่าตัวแมกมาตัวเนี้ยนะครับ ก็แล้วก็มันอาจจะมีการปรุงยาเพราะมันมี magma cream นะครับผมก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้รู้ว่ามันจะมีอะไรในอนาคตข้างหน้านะครับผม สำหรับ monster ก็คงมีประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่มาเพิ่มเติมก็จะมี ซอมบี้เด็ก แล้วก็จะมี skeleton ที่เป็น skele ขี่แมงมุมนะครับ skele ขี่แมงมุมนี่มันจะหาได้ตามนรกนะครับ ซึ่งนรกก็เป็นนรกแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเสกมาให้ได้เป็นตัวเล็กครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดน้อยมากนะฮะ ซึ่งมันเป็นตัวที่อันตรายมากเลยครับคุณผู้ชมครับ มันเป็นตัวที่อันตรายสุดๆเลยก็ว่าได้นะฮะ อันตรายมากๆนะฮะ ถ้าเจอใน survival mode นี่แบบ โอ้โห โคตรซวยอะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเจอใน survival นี่โคตรซวยนะฮะ แต่ว่าทำไมมันยังไม่ได้ทีวะ ทำไมไม่ได้ทีวะเนี่ย นะฮะ โอ้โห หาย โอ้นี่ครับ เจอแล้วครับ โอ้โห สองตัวเลยฮะ สองตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นซอมบี้เด็กนะครับ ก็ จะมีทั้ง pig เอ้ย ไปไหนละ โอ้ มันวิ่งเร็วมากนะฮะ จะมีทั้งเป็นซอมบี้ตัวเล็กแล้วก็ เอ้ย จะมีทั้งในซอมบี้ธรรมดาแล้วก็ pig zombie นะสำหรับซอมบี้เด็กนะครับผม มันวิ่งไปไหนละ คือมันวิ่งไวมากครับ ถ้าเจอใน survival นี่แบบโคตรซวยครับ โคตรซวยจริงๆนะ คือแบบเนี่ย คือมันวิ่งเร็วมากครับ มันแบบ โอ้โห มันตับแบบไวมากนะฮะ ก็ถ้าเจอนี่โคตรซวยนะครับ โอเค รู้สึกเกม lag เป็นพิเศษนะฮะ เสก เยอะเกินนะฮะ เกม lag กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับสำหรับการอัปเดตเรื่อง ม็อบต่างๆนะครับ monster แล้วก็ไอเทมต่างๆก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะมี spider jockey แล้วก็มีตัวอะไรเพิ่มหรือเปล่า ก็ แล้วก็แถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ มันก็เพิ่งเพิ่มมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มมาทำไมนะครับ เพิ่มมา เท่ๆในโหมดครีเอทีฟนะจากที่เมื่อก่อนมันมีแค่ เนี้ย มีแค่เป็นพวกของเหล็กนะครับ เป็นพวกเหล็กต่างๆ ตอนนี้มันมีทั้ง diamond มีทอง มีหิน แล้วก็มีไม้ด้วย แล้วก็มี snowball นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาปาหัวใครนะครับผม ก็ ประมาณนั้น นะฮะโอเคแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เป็นบล็อกใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับให้เราใช้ shovel นะครับในการทำนะฮะให้เราใช้ shovel คลิกไปที่ดินนะครับมันจะกลายเป็นบล็อกใหม่นะครับผมเป็นบล็อกหญ้าแบบหญ้าแห้งนะครับก็ มันสามารถหาได้ตามธรรมชาตินะครับใน biome เอ้ยไม่ใช่ biome หมู่บ้าน NPC นะครับผมมันจะเป็น ทางเดินใหม่นะครับจากที่เมื่อก่อนมันจะเป็นทางเดิน gravel ใช่ไหมฮะมันได้เปลี่ยนใหม่เป็นทางเดินอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าสวยดีนะครับผมในหมู่บ้าน NPC นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วสำหรับไอเทมนะฮะ NPC ก็ยังผสมพันธุ์กันไม่ได้ยังไม่สามารถ โซเดียมมาคอมแล้วก็ได้ลูกกันได้นะครับผมหรืออาจจะทำได้ก็ไม่รู้เหมือนกันใน PE นะครับใน PC นี่มันทำโคตรยากเลยนะฮะ โอเคก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตเรื่อง สิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับผมในเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยก็ได้นะครับผมมีอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายให้เราได้ตื่นเต้นนะครับอาจจะยังไม่เยอะเหมือนในคอมนะฮะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการอัปเดตเนาะเราก็ไม่ต้องรีบกันหรอกนะครับผมก็ไม่รีบนะฮะ ก็กันไปนะครับโอเคสำหรับเรื่องบั๊กต่างๆนี่ผมเองก็ยังไม่ได้ไปหานะครับแต่ว่ามีบั๊กหนึ่งครับที่ผมเป็นเรื่องใหญ่มากผมนี่ต้องดูเลยว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับก็คือ บั๊ก sapling ไม่หล่นนั่นเองนะครับผมผลปรากฏว่าครับ ยังบั๊กอยู่ นะครับผม ยังบั๊กอยู่ครับ <laughs> บั๊กนี่ยังคงอยู่นะฮะโอ้โหเกม lag มาก นะฮะ ก็สำหรับเรื่อง sapling ไม่หล่นนะฮะเวลาตัดไม้แล้ว sapling ไม่หล่นนะครับยังคงบั๊กอยู่นะฮะสำหรับบั๊กในตัว โอ้โหหลุดเลยทีเดียว นะฮะนี่ก็คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ผมค้นพบนะฮะก็คือ เกมชอบหลุดนะฮะเวลาแบบ map ผมใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะถ่าย Let's Play หรือเปล่าเพราะว่า map ผมมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ตอนนี้เกมก็ค้างคือเข้าเกมช้ามากด้วยนะฮะก็ถือเป็นบั๊กที่ เขาก็ ยังไม่ได้แก้นะครับก็ต้องรอการแก้ไขกันต่อไปนะครับคือ Let's Play ผมเนี่ย คือเล่นในเวอร์ชันนี้แบบมัน lag นะครับ <laughs> ก็ อาจจะเป็นเพราะ map ผมมันใหญ่เองหรืออาจจะเป็นเพราะเกมมัน บั๊กก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเล่นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่มีปัญหาในจุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เกมก็ค้างกันด้วย เกมค้างกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห นะครับ โอเค รอสักครู่แล้วกันนะครับ รอสักครู่ แต่นานแล้วนะ นานแล้วนะเพื่อน ดูสิครับ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราค้นพบนะครับ เป็นปัญหาการเข้าเกมแล้วก็ มีปัญหาการเด้งการแหลกอะไรประมาณนั้นนะครับ จะเข้าได้ไหมเนี่ยวันนี้ วันนี้ก็จะเข้าได้ไหมเนี่ย โอเคครับ เข้าได้สักที โอ้โห รอตั้งนานนะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้า Let's Play อีกทีหนึ่ง ถ้ามันหลุดก็คือ ก็ต้องทำใจแล้วฮะ เนี่ย map ผมแค่ 16 เมกเองนะฮะ ไม่ใหญ่เลย map เล็กๆเองนะ เข้ามาจอดำนะครับผม ลื่นไหม ลื่น โอเค โอเคครับ ก็จะมีบั๊กที่เป็นบั๊ก sapling ไม่หล่นนะครับ ก็เป็นบั๊กที่ใหญ่มาก แต่เขาก็ไม่แก้นะครับ มันมีตั้งแต่เวอร์ชัน beta โอ้โหครับ <laughs> ทำไมเล่นตอนอยู่โรงเรียนไม่หลุดวะ แปลกเว้ยนะครับผม แล้วก็ยังมีบั๊กพวกนี้อยู่นะครับ ก็คือแบบ map เรามันใหญ่เกินไปได้ยังไงนะครับแม่ก็ โอเคครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับอัปเดตนะฮะ ก็ยังมีบั๊กต่างๆ มีบั๊กพวกนี้อยู่นะครับผมก็ โอเคนะฮะ ก็คงจะมีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เวอร์ชัน 0.11.1 นะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีฮะ เพราะว่ามันยังมีบั๊กอยู่ มันต้องมีนะครับ ก็ เราคงต้องเจอกันอีกนะครับสำหรับการอัปเดตอย่างนี้นะฮะ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็สำหรับลิงก์ตัวเกมก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็คือตอนแรกก็ไม่อยากแจกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังไงอะ ไม่อยากแจกแบบอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นตัวจริงนะฮะ ก็สำหรับใครที่เล่นของเถื่อนอยู่นะครับ ก็ถ้ามีเงินนะฮะ ไปซื้อของแท้กันนะครับผม ตอนนี้ยังเล่นของเถื่อนอยู่ก็ไม่เป็นไร ครับ เก็บไปครับ เกมราคาไม่แพงครับ ผมซื้อตอนนั้น 190 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ราคามันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ น่าจะเกือบเกือบ 300 แล้วมั้ง หรือ 300 แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ ค่อยๆเก็บตังค์กันไปนะครับ ขอตังค์พ่อแม่วันละ 10 บาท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  สักเดือนหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ได้เล่นเองนะครับผม ได้เล่นของแท้กันนะครับ ก็เคยเล่นของเถื่อนมาก่อนนะครับ ก็เข้าใจสำหรับคนที่เล่นของเถื่อนนะครับ ผมก็โอเค ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค